มันแย่ ขนาดหลานป้านะป้าไม่ที่จริงอะไม่ใช่ได้มา เพราะว่าต้องเลี้ยงหลานหลานอายุขวบครึ่ง
อืม
แม่มันทำงาน มันอยู่กับป้าตั้งแต่เกิด มันไม่เอาใครก็ต้องทิ้งมา เพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านอะ ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ขึ้นมาบอกมาเล่ามาคุยให้ใครรู้ได้รับรู้พวกไอ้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 นายทุนเนี่ย มันไม่สนใจมันไม่ใยดีหรอก
ครับ
ยังไงยังไงมันก็เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองคนอื่นจะเป็นจะตาย
นาบอนนะฮะ
มันไม่สนใจ
เอ่อ อยากจะ เอ่อถ้าเกิด ถ้าเกิดยังข้อเรียกร้องเนี่ยเขายังไม่ไม่ไม่รับเนี่ยจะจะยังจะยังเอ่อสู้ต่อปักหลักต่ออะไรไหม
สู้ค่ะ
ให้ถึง
เราถึงอยู่ที่บ้านอะ เราก็ตายแบบไม่ตายธรรมชาติอยู่แล้ว สู้มาตายเอาดาบหน้าไม่ดีกว่าหรือเผื่อมันมีทางรอด เราจะนอนดิ้นตายอยู่ที่บ้านได้อย่างไร ในเมื่อบางครั้งเราก็อาจจะมีทางรอดได้นะ
อืม
ถ้าเราสู้อะ อย่างเช่นมดเนี่ยมันตัวเล็กๆอ่ะ
คนนี้มันพูด อืม
ถ้าช้างอ่ะไปเหยียบรังของมันอ่ะ หลายๆตัว
อืม
มันอาจจะกัดช้างเล่นก็ได้